โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้เนาะ ก็โอเคผมกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ ผมป่วยนะครับ นอนโรงพยาบาลก็ตั้งแต่ อ่าวันศุกร์นะครับ เช้าวันศุกร์ก็จนถึงวัน อาทิตย์นะครับ ที่จริงผมออกโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับ คลิปนี้ก็อ่าวันนี้เป็นวันจันทร์เนาะนะครับ ผมผมออกตั้งแต่เมื่อวานหลายคนสงสัยแล้วว่าผมเป็นอะไรนะครับ อ่าผมเป็น คุณหมอบอกว่าผมเป็นไทรอยด์กับเกลือแร่ต่ำ แต่เกลือแร่ต่ำเนี่ยผมหายแล้ว เพราะว่า อ่า อ่า ยังไงอะแบบเขาให้น้ำเกลือ รู้สึกน้ำเกลือ รู้สึกจะให้ประมาณ สี่ถึงห้า ขวดนะ แล้วก็ พอคุณหมอเขาบอกว่าเออเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยออกจากโรงพยาบาลได้เลย ก็ ก็รอให้น้ำเกลือหมด แล้วก็พอน้ำเกลือหมดเสร็จก็ รอรับยาแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวหมอเขาก็จะนัดอีกทีนึงนะ เพราะว่าอันเนี้ย อันเนี้ยผมเป็นไทรอยด์ไง ผมก็เลยต้องไปตามที่หมอนัด นะครับ แล้วก็อ่ารับยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ รับยาเหมือนที่ต้องเอามากินอะแบบยาที่ผมได้เนี่ยก็เป็นยาที่ น่าจะเป็นยาไทรอยด์กับ อันเนี้ยแหละนะครับ ก็มียาที่ต้องกินหลังอาหารเช้านะครับ แล้วก็กิน อ่าหลังอาหารทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ ได้รับสองยาเนาะนะครับ ก็ ผมกลับมาแล้วเนาะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปตั้งแต่วันศุกร์ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณสามวันนะครับ วันนี้ก็กลับมาลงปกตินะครับ อ่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่ แรนดอมเซต กันเลยเนาะ ไม่เสียเวลา <coughs> ก็ขออภัยเนาะที่ผมไม่ได้ตอบ ช่องช่องชุมชนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวจะมาพูดในคลิปนี้ทีเดียวนะฮะ อ่ะ เริ่มเลย เอ่อ สุ่มเซตนะครับ เซตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่วิ่งไปนะครับ เป็นปลากระเบนมอคค่ากับ อ่าคุกกี้ชายนิ่งกิตเตอร์นะฮะสำหรับสองตัวนี้ โอเค สุ่มใหม่ หนึ่ง สอง เอา ยิงคิงไม่ติด หนึ่ง สอง สาม โอเค รอบนี้ได้คุกกี้ อันนี้อะไรนะ ผมลืมชื่อละ เดี๋ยวขออนุญาตดูชื่อ อ่า อ๋อ คุกกี้เทพธิดา นะครับ ผันสองเป็นฉลามเชอร์เบตนะครับ เพชรสัตว์เลี้ยงที่สมได้เป็นแบตเตอรี่ บี บี นะครับ ซึ่งเป็นเพชรของ อ่า ตอนนี้เลย อ่า คุกกี้ไซบอกนะครับ ส่วนสมบัติที่สุ่มได้นะครับ มีเมล็ดลูกพีชสด ไดนาไมต์ แล้วก็ไมโครชิปไอออนนะครับ อ่ะ พร้อมแล้ว ลุยกันเลย สำหรับ แรนดอมเซตสัปดาห์นี้นะฮะ รู้สึกตัวเพชรสัตว์เลี้ยงเนี่ยเหมือนจะได้เลือดเพิ่มนะ ถ้าได้เลือดเพิ่มก็เซตนี้ก็จะได้วิ่งยาวๆ อ่ะเดี๋ยวระหว่างคลิปเนี้ย <coughs> ผมเล่าตอนนอนไอตอนนี้ผมนอนโรงพยาบาลแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวพอไปพูดตอนท้ายคลิป ก็คือ อาการของผมอ่ะคือ เกลือแร่ต่ำอ่ะ อาการของผมคือเดินไม่ได้เลยครับแบบ ผมอธิบายไม่ถูกเขาเรียกว่าไม่มีแรงก็เชิงมั้งเพราะว่า ขนาดตอนผมนอนอ่ะผมจะยกขาขึ้นยกไม่ได้เลยครับ แล้วก็แบบปวดทั้งแขนทั้งขาด้วยโหแค่แค่ลุกนั่งอ่ะบนเตียงยังลำบากเลยอ่ะจนแบบ พอเขาให้น้ำเกลือปุ๊บ โอ้โหหายเลยแบบโล่งเลยอ่ะ จนแบบ หายเลยครับแล้วตอนที่ มันไม่ได้เป็นแค่นั้นไง ตอนนั้นอ่ะผมอยากจะอาเจียนด้วยไงพออาเจียนปุ๊บแบบโอ้โหโล่งเลยอ่ะอาเจียนนี่คืออ้วก อ้วกแบบสิ่งที่ผมกินไปอะครับ พอให้น้ำเกลือนี่แบบโอ้โหแบบโล่งเลยอะแบบ ผมมาหายช่วงประมาณ วันเสาร์นะมาหายช่วงวันเสาร์ รอคุณหมอเขาก็ดูอาการไงแล้วเผื่อแบบเป็นนี่ไงก็เลย พอมาวันอาทิตย์ ก็หาย หมอก็เลยให้กลับบ้านแล้วก็รอรับยาแล้วก็ได้ใบนัดด้วย เพราะว่าต้องมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นไทรอยด์อ่ะ ผมเป็นไทรอยด์ไง เพราะว่าคุณหมอให้ยามากินด้วยไง ต้องกิน หลังอาหารเช้าแล้วก็ หลังอาหารเย็นด้วย ที่ผมป่วยเนี่ยผมไม่ได้เป็นไข้อะไรหรอกนะที่จริงมันก็เชิงเป็นไข้นะแต่แบบ ที่ผมเป็นหลักรอบเนี้ยคือเป็นเกลือแร่ต่ำกับไทรอยด์ไง ประมาณนั้นนะฮะ ถือว่าผมนอนโรงพยาบาลในรอบสี่ปีเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยนอนล่าสุดก็ประมาณ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเอ็ดประมาณนั้น ตอนนั้นผมก็เป็นไข้นะพอที่ผ่านมาที่ผมนอนโรงพยาบาลเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นไข้ไงแบบตัวร้อนอะไรประมาณเนี้ย แต่พอมานอนรอบเนี้ยคือผมเป็น เกลือแร่ต่ำแล้วก็เป็นไทรอยด์ไงเออประมาณนั้นนะฮะ สองร้อยห้าสิบแปดล้านนะฮะผัดแรก ตอนแรกอะที่ผมนอนผมคิดว่าแบบ นอนหลายวันไง สรุปคือนอนแค่ประมาณ อ่านอนตั้งแต่วันศุกร์เนาะ เสาร์อาทิตย์ก็ประมาณสองวัน นะ เอ๊ะเดี๋ยวสองวันปะ โอเคสามร้อยห้า สามร้อยแปดสิบห้าล้านนะฮะสำหรับแรนดอมเซตสัปดาห์นี้ ผมก็นอนตั้งแต่วันศุกร์ เช้าวันศุกร์นะครับ ก็เสาร์อาทิตย์ก็สองวันสองวันกว่าๆแหละเพราะว่าผมกลับวันอาทิตย์ตอนเย็นๆนะฮะประมาณนี้ ตอนแรกผมคิดว่าผมว่าโหนอนนานแน่เลยเพราะผมนอนตั้งแต่วันศุกร์ผมคิดว่านอนอาทิตย์หนึ่งแบบกลับวันศุกร์หน้าอะไรอย่างเงี้ยสรุปเออไม่ใช่ถือว่า เออกลับเร็วกว่าที่คิดนะตอนแรกที่ผมคิดเนี่ย ผมคิดว่า กลับวันศุกร์แน่เลยแบบโอ้โหไม่ได้ลงไม่ได้ลงคุกกี้รันนาน <laughs> นะครับอ่ะแต่ก็ยังดี อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ ช่วง แรนดอมเซต ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้ก็ผมก็กลับมาลง CookieRun ปกติแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ ผมมีคลิปช่วง แรนดอมเซต นะครับ ซึ่งผมถ่าย ผมถ่ายไว้แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวจะ อัพให้ดูในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ติดตามชมกันได้เนาะสำหรับช่วง แรนดอมเซต นะครับ เอ้ยไม่ใช่ช่วงพากินนะครับ ขออภัยเนาะก็ติดตามชมได้วันพรุ่งนี้ตอนเย็นๆเนาะสำหรับช่วงพากินนะครับ โอเค เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย